ครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่รัฐบาลกระทรวงแรงงานนะครับ ให้ของขวัญปีใหม่นะครับ การ กู้เงินนะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ
ช่วงเทศกาลปีใหม่โดย ด้วยโครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานวงเงิน 50 ล้านบาท ดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 ต่อปี ช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ กู้ผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ได้คนละ 100,000 บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเราชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะเผยว่าเทศกาลปีใหม่เป็นเทศกาลแห่งความสุขที่พี่น้องแรงงานทุกคนนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าเทศกาลปีใหม่เป็นเทศกาลแห่งความสุขของพี่น้องแรงงานทุกคนและถือเป็นนิมิตหมายอันดีในการส่งต่อความสุขให้ผู้ใช้แรงงานรัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานได้เห็นชอบให้กระทรวงแรงงานจัดหาของขวัญปีใหม่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานโดยกระทรวงแรงงานได้มอบให้กรมสวัสดิการและคุ้มครอง แรงงานออกประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเรื่อง โครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานเพื่อช่วยเหลือให้ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจสามารถเข้าถึงการบริการเงินกู้ของกองทุน ผู้ใช้แรงงานในการนำไปลงทุนประกอบอาชีพเสริมเพื่อพัฒนารายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวโดยประกาศนี้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2565 เป็นต้นไปนะคะ โครงการนี้มีวงเงินในการดำเนินโครงการ 50 ล้านบาท มีระยะเวลาในการยืมคำขอกู้ตามโครงการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 65 หรือจนกว่าจะมีสหกรณ์ออมทรัพย์ใช้บริการครบตามวงเงินที่กำหนดนะคะ ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการหรือในรัฐวิสาหกิจสามารถยื่นคำขอกู้เงินจากกองทุนเพื่อนำไปให้บริการเงินกู้แก่ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ได้ไม่เกินแห่งละ 10 ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 ต่อปีระยะเวลาการส่งชำระคืนสูงสุดไม่เกิน 3 ปีโดยผ่อนส่งเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย เงินกู้เป็นรายเดือนพร้อมกันนี้ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กู้ได้ไม่เกินคนละ 100,000 บาทนะคะ นายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวเพิ่มเติมว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการ สามารถยื่นคำขอกู้เงินต่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ทั้งคณะและผู้ปฏิบัติหน้าที่ ผู้จัดการสหกรณ์เป็นผู้ค้ำประกันการกู้เงิน ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ที่เข้าร่วมโครงการ ต้องให้บริการเงินกู้กับสมาชิกโดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ย ประเภทเงินกู้สามัญที่เรียกเก็บจากสมาชิกไม่น้อยกว่าร้อยละ 2.25 ต่อปีนะคะ และในกรณีที่มีปัญหาในการดำเนินการตามประกาศนี้ ให้นำเสนอคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานพิจารณาเป็นกรณีไป ผลการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานให้ถือเป็นที่สุด ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อกองสวัสดิการแรงงาน กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โทรศัพท์ 026602180 นะคะ อัปเดตล่าสุดจากกระทรวงแรงงานส่งของขวัญปีใหม่ให้ผู้ใช้แรงงาน กู้เงินผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ดอกเบี้ยต่ำวงเงิน 50 ล้านนะคะ
ครับก็มีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็มีอะไรก็ กดคลิกหรือกดดูได้ตามในอินเทอร์เน็ตนะครับ พิมพ์ที่ Google ดูนะครับ ก็วงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และเพื่อเป็น ทุนทรัพย์ในการทำ คลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ